แบบฝึกหัด สิบจุดเจ็ด นะครับ การเปรียบเทียบจำนวนนะครับ คุณครู เอ่อ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและตอบคำถาม คุณครู มีชอล์กขาว เก้าสิบหก แท่ง มีชอล์กสี หกสิบเก้า แท่ง อันนี้ อันนี้ก็คือ เก้าสิบหก นะครับ เก้าสิบหก คุณครูขอจะใช้สีม่วง เก้าสิบหก อันนี้ หกสิบเก้า นะครับ เปรียบเทียบจำนวนนะครับ จำนวนในหลักสิบ อันนี้ก็คือ เก้า นะครับ เราเขียนว่า เก้าสิบ นะครับ มากกว่า หกสิบ นะครับ ก็จะได้ เก้า เก้าสิบ มากกว่า หกสิบ หรือ หกสิบ น้อยกว่า เก้าสิบ นะครับ คุณครู คุณครูมี ดังนั้นคุณครูมีชอล์ก มีชอล์ก ขาวนะครับ มีชอล์กขาว มากกว่าชอล์ก สีนะครับ อันนี้เปรียบเทียบหลักสิบนะครับ นักเรียนเขาถามเฉพาะหลักสิบนะครับ หลักอื่นไม่เกี่ยวนะครับ ร้านขายปลา ในร้านขายปลาแห่งหนึ่ง มีปลาเสือ สี่สิบห้า ปลาทอง สี่สิบแปด มีปลาเสือหรือปลาทองน้อยกว่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ มีปลาเสือ สี่สิบห้า และมีปลาทอง สี่สิบแปด นะครับ เปรียบเทียบหลักสิบนะครับ สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ นะครับ อันนี้ หลักนี้กับหลักนี้เท่ากัน หลักหน่วย ห้า หน่วย น้อยกว่า แปด หน่วย ก็จะได้ ห้า น้อยกว่า แปด หรือ แปด มากกว่า ห้า นะครับ ดังนั้นปลา น้อยกว่า ปลาเสือนะครับ ปลาเสือ คุณครูเขียนนี่นะครับ ปลาเสือ น้อยกว่าปลาทองนะครับ เปรียบเทียบจำนวนอันนี้เป็นเฉพาะตัวเลขแล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้แปดสิบห้านะครับเรียนแปดสิบห้า ห้าสิบแปด แปดในหลักสิบมีค่าแปดสิบ ห้าในหลักสิบมีค่าห้าสิบ แปดสิบมากกว่าห้าสิบ แปดสิบห้ามากกว่าห้าสิบแปดหรือห้าสิบแปดน้อยกว่าแปดสิบห้านั่นเอง โอเคเราก็มาเริ่มทำนะครับ เอ่ออันนี้ห้าในหลักสิบมีค่าเท่ากับห้าสิบ เจ็ดสิบในหลัก สิบมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบนะครับ ดังนั้น เจ็ดสิบ มากกว่าห้าสิบ หรือห้าสิบ น้อยกว่าเจ็ดสิบนะครับ สามสิบเก้า สามสิบห้า สามในหลักสิบมีค่าเท่ากับสามสิบเท่ากันนะครับ เก้า เก้าในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเก้า ห้าในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับห้านะครับ ดังนั้นเก้ามากกว่าห้า หรือห้า น้อยกว่า เก้านะครับอันนี้น้อยกว่านะครับ เติมเครื่องหมาย ห้าสิบสี่น้อยกว่าอันนี้ก็คือ อันนี้คือมากกว่า อันนี้ก็คือ น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า หกสิบเอ็ดก็น้อยกว่าเจ็ดสิบสามก็น้อยกว่าแปดสิบหกก็ มากกว่านะครับ เจ็ดสิบเอ็ดก็มากกว่าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดก็น้อยกว่าเจ็ดสิบห้า แปดสิบสี่น้อยกว่าเก้าสิบห้า เจ็ดสิบเก้ามากกว่าหกสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบสอง แปดสิบสอง แปดสิบห้า ห้าสิบแปด เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับแปดสิบห้ามากกว่าแปดสิบสอง แปดสิบห้ามากกว่าห้าสิบแปด ห้าสิบแปดน้อยกว่าแปดสิบสอง ห้าสิบแปดเท่ากับห้าสิบแปด แปดสิบสอง น้อยกว่านะครับแปดสิบห้า แปดสิบสองมากกว่าแปดสิบห้านะครับ